ผมนายเสถียรชาติพงศ์ครับเป็นนายช่างควบคุมงานก่อสร้างทางโครงการน่านที่สอง ซึ่งมีภารกิจ ทำการก่อสร้างทางเส้นทางในพระราชดำริเส้นทางสายบ้านปอนกิ่วจันทร์ห้วยโกน ในการก่อสร้างทาง ได้มี ผู้ก่อการร้ายซึ่ง ขัดขวางการก่อสร้างทางและซุ่มยิงและทำร้ายเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเสียหาย โดยเฉพาะกำลังพลทั้งของกรมทางและทหารตำรวจตระเวนชายแดน ได้สูญเสียเป็นจำนวนมากหลายครั้งด้วยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งในครั้ง เป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เจ้าที่กรมทางหลวงและตำรวจตระเวนชายแดน ได้ถูกผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงในระหว่างก่อสร้างทาง สายบ้านปอนห้วยโขน ทำให้เจ้าที่ ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุห้านายเจ้าที่กรมทางหลวงเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกันห้านายเครื่องจักรของกรมทางหลวงเสียหายหนึ่งคันคือรถแทรกเตอร์ จากการสูญเสียในครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นในเดือน พฤษภาคม ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบซึ่งประทับอยู่ที่ภูปิงพระราชินีเวศ ได้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณพระองค์ได้เสด็จมาเยี่ยมหน่วยก่อสร้างทางที่บ้านปอน และได้เสด็จขึ้นไปตรวจดูรอยกระสุนที่รถแทรกเตอร์ และได้ให้คำแนะนำในการ ทำงานเพื่อความปลอดภัย และให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าที่ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ กรมทางหลวงก็ไม่ย่อท้อได้มุ่งมั่นที่จะสร้างทาง เส้นนี้ตามแนวพระราชดำริ ให้บรรลุเป้าหมาย ตามพระราชดำริ ในการก่อสร้างในครั้งนี้กระผมได้มารับหน้าที่เป็นนายช่างควบคุมงานก่อสร้างทางแทนนายช่างตวัฒน์ที่ถูกผู้ก่อการร้าย ยิงจนเสียชีวิต เราได้เริ่มก่อสร้างในเดือนมีนาคม นะครับจนวันนั้นเป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ขณะที่หน่วยก่อสร้างทางและหน่วยทหารคุ้มกันซึ่งมีรถสายพาน เอ พี ดี คุ้มกันไปด้วย กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ประมาณกิโลเมตรที่เก้าในทางสายบ้านปอนกิ่วจันทร์ห้วยโกน ผค.ซุ่มยิง ทำร้ายเจ้าหน้าที่กรมทางและทหาร ทำให้เจ้าที่กรมทางเสียชีวิตสี่นาย เจ้าที่ทหารเสียชีวิตประมาณสิบสองนายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนหนึ่งครับ ด้วยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรม รัชกาลที่สิบได้ประทับอยู่ที่ภูพิงค พระราชนิคนิเวศนะครับ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถและสม สมเด็จพระบรมรัชกาลที่สิบได้เสด็จมาด้วย ท่านได้ทรงชุดทหาร และได้มาเยี่ยมเยียนหน่วยก่อสร้างทาง และได้ตรวจ การก่อสร้าง ได้ซักถามถึงการก่อสร้างและได้ตรวจแผนที่เส้นทาง พระองค์ได้ทรงแนะนำในการตัดทาง และ ให้ระวังเรื่องความปลอดภัย กับหน่วยกรมทางหลวงและหน่วยทหารที่คุ้มกัน สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้ก่อการร้ายได้ระเบิดสะพานที่บ้านปอน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่านซึ่งกระผมได้อยู่ที่ฐานก่อสร้างอยู่ที่คอสะพาน บ้านปอน ในเดือนธันวาคมแต่ผมจำวันที่ไม่ได้พระองค์ได้เสด็จมาตรวจเยี่ยม สะพานที่บ้านปอนอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีรัชกาลที่สิบคือสมเด็จพระบรมได้โดยเสด็จมาด้วย และทรงไปทอดพระเนตรที่สะพานและผอคและทรงซักถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากความรุนแรงของผู้ก่อการร้ายที่กระทำต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ พระองค์ได้ทรงแนะนำและในครั้งนี้การเสด็จในครั้งนี้ทั้งสองพระองค์ ได้ ตรัสว่าทางเส้นที่เรากำลังทำไปเนี้ย พวกฝ่ายเราเนี่ยเสียเปรียบในทางยุทธวิธี เพราะอยู่ใกล้พื้นที่ที่ผค ครอบครองอยู่ จึงขอให้ท่านอธิบดีกรมทางหลวง พิจารณาเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อไปสู่ห้วยโกนให้สำเร็จตามเป้าหมาย ทั้งสององค์ได้ทรงแนะนำครับและแนวแนะนำในการปฏิบัติ และได้ตรวจเยี่ยมสะพาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ตรัสว่าสะพานแห่งนี้เปรียบเหมือนพระสหาย เมื่อมาน่านคราใดก็อดที่จะมาเยี่ยมเขาไม่ได้ ซึ่ง รัชกาลที่สิบก็ทรง ยิ้มและก็ได้ซักถามกับอธิบดีกรมทางหลวงด้วย หลังจากนั้นอธิบดีก็ได้กำหนดเส้นทางใหม่โดยเลือกจากบ้านปอยไปบ้านน้ำเลียง บ้าน ปางหกบ้านปิน บ้านศพปืนและก็ห้วยโกน กรมทางหลวงก็ได้ทำการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในการในขณะที่ผมทำงานเนี่ย รัชกาลที่เก้า พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย พระองค์มี ความปรีชาสามารถมาก ท่านรู้ถึงพิกัดเส้นทาง ในภูมิประเทศ และขณะที่รัชกาลที่เสด็จเนี่ยครับรัชกาลที่ที่สิบจะโดยเสด็จ มาด้วย และก็ได้สนพระทัยในแผนที่ นะครับและได้ ให้คำแนะนำ ซึ่ง พระองค์ไม่ได้ ไม่ได้มาเฉยๆนะครับพระองค์ได้มาติดตามงาน และก็ได้ซักถามเจ้าหน้าที่และให้คำแนะนำ ผมทราบอยู่ครั้งหนึ่งว่า พระองค์มาโดยพระองค์เอง โดยไม่ได้มากับรัชกาลที่เก้าและไปเยี่ยมหน่วยทหาร บริเวณแถว อำเภอแม่จริม นะซึ่งมี ทหารเป็นทหารราบ ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับมา และพระองค์ได้เข้าไปในเบิร์มของทหารซึ่งทหารไม่ไม่ทราบว่าเป็นรัชกาลที่สิบ นี่คือ พระองค์ได้ วางพระองค์เองแบบ ธรรมดากับเจ้าหน้าที่ของรัฐและพระองค์ได้ไปทักทายเยี่ยมเยียน กับทหารอย่างใกล้ชิดเป็นกันเองเนี่ย ซึ่งผมมีความจงรักภักดี นะครับและมีความ ซื่อสัตย์ ต่อพระองค์ และช่วยชีวิตนี้ จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กระผมได้พูดอยู่เสมอว่า กระผมและครอบครัวได้ถวายชีวิต ต่อพระเจ้าแผ่นดินของประเทศไทย